แล้วไอ้เนี่ยเขาขายยังไงคะนี่
อันนี้ก็ขายเรียดก็อยู่เอ่อหมื่นสอง หมื่นสองครับหมื่นสองใส่ล้อให้ด้วยนะครับ
หมื่นสอง
ไม่ใช่ไปแบบนี้
ไม่ได้เปลือยอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับคือตัวนี้ผม คือเซตให้เขาเซตให้พ่อค้าทางกำแพงเพชรภาคกลาง
อ๋อเขามาสั่งเอาไว้สามตัว
ก็คือเป็นร้านหลักเลยครับ ร้านหลักสิบสิบสิบกว่าร้าน คือเขาเอาร้านเดียว
โอ
ก็เลยงานหนัก้ไปหน่อย
โอ้
เขาสั่งไว้ทีละสามสิบสี่สิบตัว
โอ
เออ้
ก็ต้องทำให้เขาครับก็เลย
โอ
อ่า
เอามานอ้นรอไว้นี่
อ๋อ
โอ้ค่ะ
ครับผม
อันนี้คือเขาสั่งออเดอร์ไปแล้วนะคะนี่
ออเดอร์ครับเป็นออเดอร์ครับ
คือจะได้โครงตัวนี้กับล้อตัวนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับก็คือล้อล้อล้อปกติตรงอืม
ล้ออ๋อที่ไม่ได้ทำสีเนาะ
ครับผม
อ๋ออยู่อยู่ที่ราคาตุเซ็ตละเท่าไหร่นะ
หมื่นสองพันบาท
หมื่น หมื่นหนึ่ง
หมื่นสองพันบาทนี่เลยเขาคือเราเช็คแล้วเนาะ
ครับเช็คความรับประกัน
ถ้าดูเผินๆก็คือเหมือนมือหนึ่งเลยนะ
ครับผม
อ่า หมื่นสองพันบาทเฉพาะตัวโครงกับล้อ
อืม แต่อันนี้สบายใจได้นะคะเพราะว่าเราเช็คทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วคือเอาไปใช้งานได้เลย
ครับผม อืม
ทั้งกำเบรกทั้งสายเบรกทั้งทุกอย่างนะคะในตัวนี้เขาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันในตัวนั้นให้ด้วยใช่ไหมนาย
ครับผม
อืมโอ้โอเคเพราะถ้าซื้อโครงมือหนึ่งโห
อืม
ก็อีกเรทหนึ่งเนาะ
อืม
โอเคครับ